นี่ สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สามกับห้านะคะแนวทางเข้านะคะสามกับห้านะคะไม่ เอาห้ามาอยู่นะ นอยเฉพาะกิจนะคะหกหกนะคะแอดมินก็เจาะเข้าตัวแปลงนะหกหก คู่ที่แอดมินติ๊กชอบนะคะส่วนล่างนะคะศูนย์เจ็ดนะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันมานะศูนย์เจ็ดเต็มๆเลยนะคะคู่กันเลยนะคะ นี่ ส่วนนอยพิเศษนะคะหนึ่งหกนะคะเสียดายมากเลยนะคะแอดมินไม่มีนะตัววิ่งมานะคะหนึ่ง ส่วนล่างนะคะหกสองก็เข้านะคะเข้าตัวแปลงอีกแล้วนะคะ นอยปกตินะคะแปดห้าก็หลุดไปนะคะตัววิ่งแปดมานะคะ ห้ามานะคะ ส่วนล่างสองแปดนะคะก็หลุดไปนะคะพี่น้องจะมาก็ไม่มาแปดสามก็ไม่ได้นะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะหกห้านะคะก็หลุดไปนะคะ ล่างหนึ่งหกก็หลุดไปนะคะสรุปแล้วคือเข้ามาสองนอยนะคะนอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยพิเศษนะคะนอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะนอยพิเศษมาล่างนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า เพราะว่าแอดมินให้เลขน้อยมากเลยนะคะพี่น้อง โอกาสเข้าก็ยากมาก โอกาสหลุดนี่ง่ายมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าแอดมินคัดมาเน้นๆเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ มีสอง มีหนึ่ง มีศูนย์ มีหก มีห้านะคะสำหรับสายวิ่งนะ เอาชุดกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดกันนะคะก็จะมี สอง สี่นะคะ ศูนย์ สี่ หก สาม สอง หก นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะมี เก้า เก้า สอง สอง สี่ สี่ นะคะ ส่วนชุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็น สี่ หก นะ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก นะคะ แอดมินขออนุญาตเขียนตัวแปลงให้นิดหนึ่งนะ ใครชอบตัวแปลงตามตัวแปลงได้นะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สี่หกศูนย์สามหนึ่งหก ไปเลยนะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดกันแอดมินชอบ ศูนย์สี่ นะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า